จ้าแม่สถาพร
โอ้จ้าสวัสดีค่ะ คุณแม่คุณค้รูสวัสดีค่ะ
โอ จ้าจ้าสวัสดีจ้าโอ้เตรียมอุปกรณ์มาพร้อมเนาะวันนี้
จัดเตรียมมาพร้อมเลยจะได้ไม่ต้องมายุ่งยากทางนี้
ค่ะ โอ้
เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้า
นี่จะทำขนมดอกบัว
มันแข็งไปเราจะ
จ้า
เราค่อย
อันนี้คือแผ่นทดลองจ้ะแผ่นทดลอง
จ้า จ้า
เราค่อย
จ้า
ทดลองเลยคะคุณแม่หรือเอาจริง
เติมนะ
นี่
เอาจริงเลยค่ะ
อ๋อเอาจริงเลย
เอาจริง
เดี๋ยวดูนะคะ
ค่ะ
ใส่
อืม
ขนม
ค่ะ
จ้า
นมดอกบัว
ขนมดอกบัว
ขนมดอกบัวแม่
นมโบราณ ไม่ลืมใส่งา
จ้า
ใส่งาลงไป
จ้า
นี่
ค่ะ
ใส่งาลงไป
จ้า
ขนมดอกบัวโบราณแม่สถาพรนะคะ
จ้า
มีสูตรไหมคะคุณแม่
มีค่ะต้องมีสูตร
อ๋อค่ะ
ต้องมีสูตรเนาะ
มีสิคะถ้าไม่มีสูตรไม่ได้ต้อง
ถ้าไม่มีสูตรไม่ได้ ไม่อร่อย
ปูและปูและ
นี่
ฟูนะคะฟูแล้วนะคะฟูแล้ว
นี่คือ
បើខ្មែរគេថានំចាក់កណាលបើមិន ចាក់កណាល มันឆ្ងាញ់ទេ
ลองแล้วลองอีกอะทดลอง
បើមិនបានចាក់កណាល ប្រុស នំបានទេនាងងប់หมดเลย
เดี๋ยวก็แข็ง เดี๋ยวก็แข็งเดี๋ยวก็เหนียว
ตอนนี้
โอ้
ถ้าไม่มีสูตร
ខ្លះ បន្តិចបន្តួចគាត់
ลำเต็งตูดนะ
จ้ะ
แปลว่าอะไรคะคุณแม่คะ
เอา
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้ภาษาเขมรได้แต่ภาษาลาว
แม่ ចាក់ខាងលើចាក់ខាងក្រោម
จ้ะ
จากนา
จะกนาลจะลือจะกรมกับมานได้ต้องจะกนาล
ลืม
ตอนนี้คือ
เติบน้อง จ้า
ไม่รู้ว่าคุณแม่พูดอะไรนะคะก็
อืม
แม่ ចាក់ធំ ចាក់ឆ្ងាញ់ណាស់
เสร็จแล้วค่ะ
ไม่อืม
แม่
เสร็จแล้วค่ะแต่ตอน
อืม
สวย
สวยมากค่ะฟู
เนาะ
นุ่มนิ่มอ่ะแผ่นที่สองลง
ฟูแล้วอืม
อาจ๊ะแม่จ๊ะ
ไป
จ้า
จะ อันนี้จะเป็นบ้านเป็นเนี้ยงจำออยอยู่
แผ่นที่สองลงไป เนาะ
เป็นรีใส่งา
จ้า
อันสัน
ลงไป
ใส่งาค่ะ
เออรีบสั้น
จ้ะ
ใส่งา
ใส่งา
ถ้าขนมแม่
ด้วย
จ้ะ
สถาพรจะมีงาด้วย
จ้า
จ้ะจ้ะนี่แปลว่าอะไรคะคุณแม่คะ
เพราะว่า
จะเท
อ่ะก็แทงตรงกลางไงแล้วก็เราก็สาดน้ำมันใส่
อ๋อ
อืม
แม่บาเรื่องเต้
แต่ที่ว่าจ้าจ้าเนี่ยใช่ไหมคะ
บาเรื่อง
แทง
ก็แล้วแต่
จ้าจ้านี่แปลว่าอะไรนะคะ
จิ้มลง
แปลว่า
เอา
ไปแทง
เท
บ้างที่ช่วยมา
ลงไป
อ๋อแปลว่าเทลง
เริ่มช่วยเต้านมโจ
เทลงไป
ไปค่ะ
นมโจจ้านมโจนมโจ
นมโช
ฝักบัวหนงโชะ
จ้ะ
ขนมฝักบัวนะคะ
นมฝักบัวนมโจ
เรื่องบางเรื่องบาง
กระทะก็ดีจังเลยทำไม่
ค่ะ
อือหือ
ติดเลย จ้ะกระทะก็เป็นใจจังเลยนะ
มัน พอน้ำมันแล้วเนาะไม่กิน
จ้ะ
คุณแม่ทำขนม
ประมาณนึงเออมาเจือบ
เออ
ฝักบัวนะจ๊ะ
เตบเองนึงมันเอาไป
อืมแสดงว่าใช้น้ำมันตลอด
สูตรคุณแม่สถาพร
อืม
ทำขายแล้วก็ซื้อทองใส่ค่ะ
แป้งนุ่ม อ๋อทำขาย
อืม
เนี่ยทำขายแล้วก็ซื้อทองใส่
ทำขายจากทำ ค่ะทำขนมฝักบัว
เก่งจัง
ทำขนม
ค่ะ
ขายจน
เลย
ฝักบัวค่ะ
ได้ใส่ทอง
อืมโอ
ประมาณ
ครบทุกนิ้วเลยค่ะ
้
3 แผ่น
จนได้ทองใส่
10 บาทจ้ะ
3 แผ่น 10 บาท
โอ้
จ้ะ
อือหือ
ขาย3 แผ่น 10 บาท
อืม
นี่
เป็นหลักบาท
อืม
ไปบาทก็เป็นหมื่น
จ้ะ ก็ทำได้ก็ใส่ถุงละ 20
เสร็จแล้ว ค่ะ แผ่นที่สอง
อืมแผ่นที่
20
3 แผ่น
สองแล้ว
10 บาท
จ้ะ สามแผ่น10 บาทจ้ะ
ค่ะน่ากินมากเลยค่ะปู
คุณแม่ใส่ใบเตยด้วยนะ
จ้ะใส่ใบเตยด้วยใส่น้ำอ้อยก็ได้นะถ้าขี้เกียจตำใบเตยอ่ะขี้เกียจปั่นใบเตยอ่ะ
จ้ะ เขียวๆนี่หอม จ้ะ อืม
ใส่น้ำอ้อยก็ได้
จ้ะ น้ำตาลหอมหอม
อันนี้งาเราก็ใส่อย่างนี้เราไม่ต้องหยิบ
น้ำตาล จ้ะน้ำตาล น้ำตาลไอ้นั่นมะพร้าวหอมหอม
จ้ะอันนี้ก็ใส่น้ำตาลทราย
น้ำอ้อยก็ได้
ใส่น้ำตาลทรายแหละแต่ว่าเรา
น้ำตาลทราย
ដាក់ កង ទុករកឆ្លាស់ឆ្លាស់សិន
ไม่จี
จ้ะ อืม
ก็จะทำมา
ทำขนม
เมียน
จะได้มาบ้าน ครูแม่ครูรัตดานอนไม่หลับเลยนอน4
อืม
ทุ่ม
อืม
เอ๊ะ6 ทุ่มแล้วนี่หว่า
หนูนอน 5 ทุ่ม
คิด
ค่ะ
ในใจนะลูก
พอจะตัดคลิป
แม่คิดในใจนะเอ๊ะ6 ทุ่มแล้วนี่หว่าทำไมเรานอนไม่หลับ ทีนี้เผลอหลับไปตื่นมา
อืม
ไม่เราจำให้
โอ้ 5 ทุ่มครึ่ง5 ทุ่มครึ่งก็อยู่เลย ตี
แม่สถาพรมาร่วมงานค่ะ
4แม่ระดาโทรไปแม่เตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว
โอ้
แม่ไม่ให้พลุดูโกนนะ
เอาก็พลุสิคะนี่
ทำขนมทำขนม
มาพลุจ้ะ
ก็ไม่ได้ว่า
อืม
ไหน
เลยก็พลุเลย
บ่าวเชียงคานบ่ได้มาพร้อมบ่
แต่ มันยังร้อน
ปู ต้องพลุให้เขาดู
มา
ไหน
ด้วย
พลุเลยค่ะ
ไหนบ่ายเชียงคาน
อ๋อ
ใครอยาก
อ๋อนึกว่าบ่าวเชียงคานเรามานั้น
ชิม
โอ้เขาจะมาด้วยยังไงรถเต็ม
มาหอดจะเหรอ
ตามพระที่
ไง
พากันมานอนแต่เมื่อคืนเนี่ย
จ้าก็แล้วแต่ซ้อม
ด้วย
มานอนอยู่นี่ค่ะ
ปูเทพมันต้องให้มานอนนี่แต่เมื่อคืนเนี่ย
เมียนซ้อมกระบองเมียนซ้อม
ค่ะ
เพิ่นไปรับผม นอน มันยังมืดอยู่วะ
ตีตีใดตีสี่ตีห้าบ่
ว่าที่พากันมาตอนเช้าปูย่านมาบ่ทันให้พากันมานอนนี่
ค่ะ
นอนนี่แล้วก็
ค่ะ
เลยพากันมานอนแต่เมื่อคืน
เดี๋ยวมา
ทำไมช้าสงสัยไม่ทันจริง
โมงทางอีกมาจ้า
ถ้าเรามาตอนเช้าไม่ทันหรอกเพราะเราไม่รู้ทาง
ไม่รู้ทางใช่ใช่
เรียบร้อยจังเลย
บ่ทันหรอกเพราะบ่พากันรู้ทางเมื่อวานก็มาน้ำ
ใช่ อืม
GPS พาเข้าป่าเข้าดงเนาะ
อืม
เรียบร้อยจังเลย
อืม อืมแม่ นั่นเนาะ
จ้ะขนมดอกบัวจ้ะ
เอาวางเลยไม่นะ
ลูกหลานรุ่นหลังจะได้ทำเป็นไง
ใช่ ใช่ อืมมัน
ไอเรามันรุ่นจะได้เผาแล้ว อยากให้ลูกหลานทำเป็นอ่ะอย่างนั้นอย่างนั้นอ่ะ
ยังไปอีกนาน
จ้ะ ก็จะอยู่สัก500
อืม
ปีค่อยตายเด้อแม่สถาพรอ่ะไม่ได้ตายง่ายหรอก พอสามีแม่สถาพรเป็นคุณหมอ
จ้า
สวัสดีค่ะคนหล่อสวัสดีค่ะ
<laughs>
ทำไมคนหล่อจังเลยอ่ะ คุณหมอก็หล่อแต่ดำ
เอาก็อยู่แถวบ้านนอกเราเนาะไม่รู้ขี่มอเตอร์ไซค์ตากแดดตากลมเนาะ
ไม่รู้ ลูกใครหล่อจัง
เนาะคุณพ่อ ขี่มอเตอร์ไซค์พาขับตากแดดตากลมเนาะ เออจะได้ขาวยังไงล่ะ
ก็จะซื้อรถเก๋งให้ก็บอกขับไม่เป็นก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ
ตัดสินใจไม่ซื้อเลยเนาะแม่เนาะ
ซื้อก็แม่ซื้อไม่ได้บอกรถเก๋งอ่ะ
<laughs>
คันละ10,000 กว่าบาทเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ไหนนี้หมื่นกว่าบาทมา
ป้า ทิพย์ยังซื้อนะ
จะได้ซื้อตั้ง 3 คันนะ
ไม่รู้แล้วก็พูดนะเหรอ
ซื้อแม้กระทั่งรถจก วันนั้นได้มอเตอร์ไซค์ โอ้โห <laughs> มอเตอร์ไซค์ซิ่ง
อุ้ยคนนั่งถือถาดก็สวยๆเนาะ
จ้ะ
ทำไมอะไรจะเหมาะเจาะกัน
สวยสวยสวย
สวยสวยสวยแหละ
จ้ะสวยสวยคนถือถาดถือ โอ้ย น่าอร่อยเนาะ
ก็ลืมซื้อน้ำมันอ่ะเมื่อวานไม่งั้นทอดมาเสร็จแล้วมาได้กินเลยแหละ
จะเอาไป เอาขึ้น เอาขึ้นไปใส่ไหมคุณแม่
จ้ะ
เอาขึ้นไปนั่นไหม
ก็แล้ว
เอาไปหรือยัง
แม่อร่อยมากเลย
จ้าก็แล้วเดี๋ยวให้ได้เยอะๆก่อนเอาไปไหว้
อืมเนาะ
เอาไปไหว้ก่อน
อืม
ไม่วางแม่ ไม่นอน
ให้ได้ ให้ได้เยอะๆสักนั่นเอาไปขึ้นไป
จะให้ได้ก่อน
ด้วย
โอ้ยตกใครเอาไปลูก
ไม่ใช่มา
อ๋อ
ชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้น่าอร่อยเด้อแม่สถาพรทำอยู่ที่บ้านทำทุกวันทำขายด้วย
ใช้ต้องมีสูตรนะคะถึงจะอร่อย
ค่ะ <coughs> จ้ะ
แม่เปิดเผยสูตรไหมคะจะได้
ถ้า เดี๋ยวแม่ไม่หวงสูตรแม่ไม่หวงสูตร
อร่อยมากเลย
เดี๋ยวเอากระดาษมาจดเอาค่ะ
จะมีเวลาทำไหมล่ะ <laughs> ขนาดลงคลิปยัง
เอาสูตร
หัวฟูอยู่
คุณครูก็มัวแต่ไปสอนนักเรียนไม่มีเวลาทำขนมหรอก
คุณครูเคยทำนะคะ วันเสาร์อาทิตย์เคยทำไปแจกเด็กกิน โอ้ยเด็กบอกอร่อยอร่อยหนูจอง30คนนั้นก็จองครูไม่มีเวลาทำดอกจาเลย
พอ เกษียณแล้วยิ่งไม่มีเวลาเลย
ใช่ วิ่งตะลอนตะลอนเนี่ย
กระทะก็เป็นใจจังเลยเนาะกระทะ เป็นใจ ทอดนมเจี๊ยบนะเนี่ย
เก็บมันนึ่งโอ้ยมันเจียบเตี้ยไปเองนึ่งมันเจียบ
อืม
แม่ทอดนมมันเจี๊ยบเลย เตี้ยแม่ทอดสองไงอย่างเจี๊ยบ
อืม
กระทะดีอ่ะไม่ติด
ไม่อมน้ำมันไม่ติด ถ้าเราเอาไปผัดหรืออะไร ติดนั่นมันจะติด นี่มันอมน้ำมันเรียบ แล้วนี่
เจียบเอาที่มือตุกดีสะอาดพอง
หลานสะใภ้นะเขาทำอยู่ที่ขอนแก่น
จริงจริง
เตากระทะเล็กๆ3-4อันหยอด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 
จ้ามันต้องหยอดอย่างนั้นถ้าที่บ้านทอดสองเตา
ใช่ค่ะ เราก็ไปเอาสูตรเขามาล่ะเขาให้สูตรแล้วก็มาทำ
ต้องมีสูตรนะคะ
<laughs> อร่อยมาก
บางคนเขาเอาแต่แป้งข้าวเจ้าอย่างเดียวไม่ได้
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ ต้องผสมข้าวเหนียวด้วย
ต้องมีสูตรใส่อะไรเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่
ค่ะ ใช่
เดี๋ยววันนี้จดเอาสูตรนะคะ
น้ำตาลทรายน้ำตาล
เผื่อไปขาย
นั่นด้วยผสมกัน
ค่ะเผื่อหนูขี้เกียจถ่าย
ใส่แหวนทอง
YouTube หนูจะไปนั่งทอดขายร้อนๆได้เงินเยอะกว่า YouTube อีก
นั่งอยู่กับที่เนาะถ้าขยัน
ขยันเหมือนเรา
โอ้ ไปตีแป้งไปตีอะไร <laughs> ตอนอยู่โคราชน่ะ ไปช่วงปิด
ถ้าลูกสาวแม่น่ะเขามีเครื่องตีแป้ง เขาจะตีแป้งให้ เพราะว่าเขาทำไอ้กะหรี่ปั๊บทำอะไร
เอาทุกอย่างเรียนทุกอย่าง เรียนรู้ทุกอย่าง <laughs> เขาทำอะไรเรียนรู้หมด
ทำกะหรี่ปั๊บทำอะไรได้ แต่แม่ทำไม่เป็นหรอก
<laughs> ค่ะ
ไปอยู่เลี้ยงหลาน10 ปีเขาก็ทำลูกสาวเขา
ค่ะ
เป็นพยาบาล
แม่ขยันนะเนี่ย ใครไม่ขยันนี่ ไม่จ้างก็ไม่มีทาง ทำไม่ได้ค่ะ
เขาก็ทำไปขาย
ค่ะ
มีคนโทรมาสั่งเขาก็ทำส่ง
นี่ แม่สถาพรไม่หวงสูตรหรอกค่ะ บอกให้ได้ค่ะ
ไม่หวงสูตรเลยค่ะ
ค่ะ
จะได้มีรายได้
มาอุดหนุนเด้อ ใครนั่นก็ไปอุดหนุนแม่สถาพรค่ะ
ย่องแม่
ไปก็อุดหนุนแม่สถาพรทำขนมข้าวต้มผัด ทำอะไรอีกอะ
จะมีข้าวต้มผัดข้าวต้มด่างข้าวต้มใบมะพร้าว
ข้าวต้มด่างข้าวต้มใบมะพร้าว แกทำอร่อยนะ
น้องแดงเลยโม
ค่ะ ป้าที่ไปทีไรก็ไปช่วยมั่ง <laughs> ไปเจอก็ช่วย
งาเขาใส่อย่างนี้ เราไม่ต้องหยิบ
น้องแดงเลยโม คนงาม
จ้า
มานี่มา
มา
ยาย
จ้าขอบคุณแม่สถาพรมากค่ะ
ค่ะ
ก็จะได้
เอาไปนู่นเลยแม่
เอาไป
จ้าเอาไปสิเอาไป
ค่ะ
เอาไปก่อน
ค่ะ
จ้าจ้าจ้า จองไว้บานเจริญเจริญฉัน
จ้าให้ได้อีกให้ได้อีกเอาไปอีก
อยากให้ได้เยอะๆก่อนนะ
ไม่ใส่จาน ไม่ใส่จาน จ้าจ้า จ้า
โอ้คนสวย
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแม่จ้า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 สวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีค่ะ จ้า
เออ นี่มาร่วมงานสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ค่ะมาร่วมงานเนาะค่ะ ค่ะ มาร่วมงานแม่อำพรค่ะแม่ครูอำพร ค่ะโอ้ยแม่ครูไอ้ รัตดาพูดผิดขออนุญาตเด้อพี่น้องค่ะ แม่ครูรัตดา ค่ะ อยู่ที่บ้าน อันนี้เรียกบ้านอะไรนะเนี่ย บ้านสะและใช่ไหม
แซะซอ
อ๋อเหรอบ้านแซ่ซอโอ้เรียกไม่ถูก บ้านแซ่ซอ เปลี่ยนชื่อบ้านแล้ว กินแล้วค่ะ บ้านแซ่ซอตำบล
ตำบลสนวน
สนวนอำเภอห้วยราช
อำเภอห้วยราช
จังหวัดบุรีรัมย์
อำเภอมหาราช
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่น้อง FC ค่ะเข้ามาดูมาชมเด้อค่ะ นี่กำลังเตรียมค่ะผลไม้ปู่เทพแม่ครูรัตดาแล้วก็คณะ นะคะที่มาช่วยอยู่ข้างบนเนาะค่ะ นี่อยู่ที่บ้าน แม่ครูรัตดาค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะเข้ามาติดตามนะคะเดี๋ยวเราจะได้แนวทางเด็ดๆจากธูปแม่ครูรัตดาจะ หลังจาก บวงสรวงแล้วก็จะทำการจุดธูปด้วยขอเนาะค่ะ เข้ามาแล้ว ตอนนี้ก็งวดก่อนก็เข้าข้อนู้น ผ่านมาก็เข้านะคะเข้านะคะ ก็ความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นจากเดิมนะ ที่สัมภาษณ์กันคุยกันเมื่อคืนนี้ค่ะนอนที่นี่ค่ะ ค่ะนอนตรงนี้ค่ะกับ แม่ครูรัตดากับคณะนะคะที่มาด้วยกันนะคะป้าทิพย์ Channel นะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะคะค่ะป้าทิพย์ Channel จะไลฟ์สดค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ